มึงกูสิพากย์ให้ฟัง
กดซับ กดไลค์ กดกระดิ่ง โอ้หาจะอยู่กับในโหมดเครื่องบิน เออว่ะเขาเจ้าน่าสิฮู้แต่ว่าเครื่องบินเนาะ กูเห็นเป็นแมงมุมอยู่กับการดันแรงกับใครครับผม
เด็กข้างบ้านครับ
เด็กข้างบ้านนะ คือเห็นอย่างนี้คือจะลงที่ตรงเดียว
เมื่องันหน่อยๆนี่
ไม่กูว่ามึงยังอ่ะ
<laughs> บ่รู้อะมันเป็นแค่บ้านสองหลัง
สรุปก็คือลงบ้านสองหลังนะครับกับเกม FreeFire
ติดบักตายกูนั่งหัว
<laughs> ตอนนี้เหมือนว่าจะมีคนลงนะครับผมก็ ตอนนี้ก็เก็บปืนเป็นปืน AK นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้สับปืน AK โชว์ เด่นเปลี่ยนบ่นี่
ตอนนี้นะครับเขาเจอคนนะครับเขารอคนขึ้นมานะครับ
แต่ว่าไม่รอครับโดดหน้าต่างไปหนึ่งทีนะครับผมปรากฏว่า มีคนอยู่ข้างหลัง
คนมาครับ
จากนี้คนเปิดเพื่อนไปหนึ่งทีครับเขาจะสามารถเอาตัวรอดยังไงครับเพื่อนล้มยิงไปหนึ่งนัดครับผมโอเคครับผมก็แบบ ยิงไปตั้งหนึ่งนัดนะครับผมโดนด้วยนะ จากนี้ครับเขาจะทำไงครับคนดันมาครับเขาโดดหน้าต่างนะครับโดน damage เขาไม่พันยาด้วยนะครับผมแล้วยิงไปเลยครับ ยิงใส่เท้านะครับผมไม่ได้ยิงใส่ตรงไหนเนี่ย
จบเพครับทีนี้
ทีนี้แรงเขาก็จะตกนะครับผมก็คือแบบ
แรงกูบวกครับ ตั้ง15ไง
ยิงให้แตกนะ
แรงมึงลบอ่ะงู
โอ้ยแบบภาพ
<laughs>
คือแต่วันนี้ก็คือลืมใส่หัวลุงคานิซิกะนะครับผม
ก็กลับมาใส่นะครับ
ก็กลับมาใส่ลุงคานิซิกะที่เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือ บันไลกว่าเดิม สำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นการพากย์คลิปครั้งแรกของใครวะ
ไม่รู้
สรุปของใคร
มีช็อตหนึ่งนะครับที่มันหนีผมทั้งที่มีคนตัวเดียวนะครับเอ้ย
<laughs>
คนเดียวนะครับ
เอาเยอะนี้เยอะนี้เยอะนี้ประเด็นนี้
แล้วมึงไปไหน
<laughs> เขาเรียกว่าออกห่างจากหมู่
<laughs> ออกห่างปะ ออกห่างแบบว่าขึ้นลงสีครับ
ออกห่าง
ผมอยู่โคตาตัวครับเขาอยู่ลงสีครับเอ้ยไม่ใช่ดิ
<laughs>
อยู่เมืองอะไรว่าจำชื่อไม่ได้ละ เคมีอะไรสักอย่างเลย ไม่ใช่จะใช่หรอมั้ง
อ้าวเงียบกริบ ตอนนี้ก็
ปิดเลยไปฟังกันนะ
ต่อย ประเด็นคือภาคบ่ยาวดอกแต่ละคลิปนี่ โอเคเราอยู่กับตาที่สองนะว่าเราจะสามารถได้ที่หนึ่งหรือที่โหลนะฮะ รู้อยู่แล้วว่าได้ที่หรือที่โหล เอาเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกัน
จะเป็นมาว่าที่หนึ่งกับที่โลคือ
กิโลก็คือแบบลงไปตายอ่ะ
มาแล้วนะครับอยู่กับโหมดโซนฟรีสไตล์เอ้ยไม่ใช่โหมดเกาะสวรรค์นะครับ
ตอบตรงๆคือลงแรงนะครับผม
โดดเลยนะครับไปครับโดดแล้วครับอ้าวยังนี่วะโดดแล้วครับไปแล้วครับ
มา
ผมสั่งให้เขาโดดเองนี่แหละครับ
โอ้ยนาย
ไม่รู้จะรอดหรือจะล่วงนะครับพากันลงโรงสีนะครับเอ้ยไม่ใช่พากันลงไหนวะ
เดะล่วง
พากันลงโคตตัวนะครับ
แต่วันนี้ก็คือ
ผมยิงผู้สาวตายนะครับ
โอ้สปอยแบบโหดๆ
แล้วจากนั้นผมก็
จังหวะนี้มีผู้หญิงลงมาครับผมจังหวะนี้
ยาวๆครับ ผมได้ปืนปูดของผมแล้วผมซัดเลยนะครับได้ปืนปูดแล้วซัดเลยนะครับซัดเลยครับซัดเลยครับซัดเลยครับดาวไปแล้วครับโอ้โห
สรุปใครเป็นเจ้าของคลิปวะ
ดาวแล้วครับโอ้ดาวแล้วครับตายแล้วครับตายแล้วครับซ้ำไปตายแล้วครับตายแล้วครับ
แบบมันเห็นบ่
เอาละครับตายแล้วครับ ดูกันนะครับว่า
วงเล็บ เบอร์2ก็คือต้นกล้ายิงผมไม่ได้ยิง วงเล็บในฐานที่เข้าใจนะครับ อันนี้ก็คือ
ไม่รู้
โทรศัพท์กาก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่ครับมันก็อยู่ข้างหน้าผมนะครับผมจังหวะนี้ก็คือ
เก็บปืนชิวๆครับ
ไม่ชี้ไว้ใช่ไหม
และจากนั้นก็พากันวิ่งแย่งปืนกันครับ
ใช่ครับทีนี้ก็คือเขาจะเห็นเกาะสองนะฮะก็จังหวะนี้ข้างหน้าก็จะมีเกาะสอง จะเข้าไปเก็บไหมโอ้โหนึกว่ากล่องอยู่บนพื้นนะฮะที่อยู่ข้างใน
กูไม่เห็นทางเขา
ก็คือไม่เห็นทางเข้านะครับจังหวะนี้วิ่งไปแล้วครับผม วิ่งไปไหนเนี่ย
บ้านแอล
เฮ้ย เออบ่คิมฮันบ่ได้เอาดูปานนี้เด้ต้นกล้า เฮ้ยจีน
บ่ตดวะ